สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับช่องของวาจังกึมอีกแล้วนะคะ วันนี้วาก็มาในรูปแบบของสาระสำหรับคนที่ต้องบอกว่าเป็น 20 อ่ะ คือ 20 กว่าปีนี่คือยังไงซื้อปลามาแบบแล้วตายบ้างอะไรบ้าง เลี้ยงไม่รอดบ้างอะไรซื้อปลาทองนะคะ ยังไงก็ตายยังไงก็เลี้ยงไม่รอดหรือว่าอยู่ไม่นานอะไรอย่างนี้ เราจะมาแนะนำกันว่าเป็นสายพันธุ์อะไรที่จะอยู่ได้นานและก็มันจะช่วยให้เรามีความสุขในชีวิตมากขึ้นนะคะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้แววก็จะพามาดูนะคะ สัตว์เลี้ยงแสนรักของแววนะคะ ก็จะเป็นปลาทองนะคะฮอลันดายักษ์นะคะ ทุกคน ก็คือน้องก็จะแบบค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะคะ ก็เลยต้องเลี้ยงแบบว่าอ่างเลี้ยงน้ำลึก แต่ว่าปลาต้องจำนวนน้อยนะคะ ทุกคน เมื่อก่อนก็จะเยอะกว่านี้ค่ะ แต่ว่าก็คืออายุเขาแบบว่าเลี้ยงนานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้เอาตัวใหม่มาลงนะคะ นี่ก็จะเป็นปลาที่แบบน่ารักมากๆนะคะ ตัวใหญ่มากทุกคน ถ้าเปรียบเทียบกับฝ่ามือแล้วคือเลิศนะคะ เห็นไหม ก็จะน่ารัก เขาจะแบบคุ้นมากค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะแข็งแรง ลักษณะของปลาที่แข็งแรงสมบูรณ์และไม่มีโรคภัยเนี่ย ก็จะลักษณะนี้นะคะทุกคน อือฮึ น่ารักมากค่ะ เห็นไหมคะ ครีบเขาจะสมบูรณ์นะคะ ครีบหางก็คือสวยงามมาก คือปลาที่มีกระโดงหลังอย่างเงี้ยค่ะ คือจะดูท็อปวิวไม่ค่อยสวยนะคะ จะต้องเป็นปลาหัวสิงอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วตัวนี้ก็คือ โอ๊ย <laughs> น้ำโดนกล้องอะ แรงมาก อันนี้คือเขาแบบมีความสุขมากนะคะ เวลาเราจะมาดูเขาอะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะให้อาหารแค่วันละ2ครั้งนะคะ ทุกคนดูสิ เขารักกันมากเลยนะคะ ทุกคน ดูหางเขาสวยเห็นไหม คือจะไม่ใช่ที่ปลาที่แบบมีทั่วไปนะคะ ทุกคน จะต้องแบบเป็นปลาที่แบบซื้อมาให้ดีระดับหนึ่ง เราซื้อมาตัวไม่ใหญ่มากนะคะ ทุกคน แล้วก็เอามาเลี้ยงเอง ขุนเองอะไรเองนะคะ นะคะ สวยงามค่ะ ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นปลานะคะ หางนกยูงนะคะ ที่เราเลี้ยงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาหางนกยูงเกรดเราก็ต้องทำความเข้าใจในแต่ละสายพันธุ์นะคะ อันนี้เราเอามาเลี้ยงในตู้นะคะ ทุกคนนะคะ ตัวนี้สวยงามมากค่ะ ปลาเกรดนะคะ ก็จะต้องดูอีกทีนึงว่ามันจะเอาแบบเป็นปลาเกรดที่แพงมาก หรือว่าจะเป็นปลาเกรดรอง แล้วก็มาทำสายพันธุ์เอาเองอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องไขว้สายพันธุ์ค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของเลือดชิดอะไรต่างๆ เยอะมากนะคะ คือแววเนี่ยชอบเลี้ยงปลาตั้งแต่อายุเล็กๆเลย คือชอบเลี้ยงมาก คือซื้อมาแล้วก็ตาย ซื้อมาแล้วก็ตาย ตั้งแต่แบบหลายๆคนก็คือจะมีคำถามว่า เลี้ยงปลาทองทำไมถึงตายนะคะ ว่าจะมี EP หน้านะคะ ให้ดูทุกคนจะมานั่งอธิบายว่าต้องทำยังไงให้ปลาทองของเราเนี่ยรอดนะคะ ทุกคน ทริคง่ายมากค่ะทุกคน เดี๋ยวว่าจะมาแนะนำในคลิปหน้านะคะ อันนี้คือเอาปลามาให้ดูก่อน สวยงามมากทุกคน เดี๋ยวถ้ามีสายพันธุ์ใหม่ๆมานะคะแววก็จะเอามาให้ดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นแบบคู่ที่เรา อันนี้จะเป็นโค้ยนะคะ เป็นพันธุ์โค้ยแต่ไม่ใช่โค้ย short body นะคะทุกคน แต่ถามว่าสวยมากไหมก็ไม่ได้ว้าวมากนะคะ แต่ว่าชอบโครงร่างของเขาความคลีบของตัวผู้อะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็ต้องดูลูกเขาอีกทีนะคะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นปลาหางนกยูงนะคะ ถ้าดู top view อย่างนี้ก็จะดูยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นปลาหางนกยูงนางไปตรงนี้มันจะเป็นแบบนะคะ เงานะคะ นางไม่มาแล้วนะคะ นี่ก็ถ้าดูแบบว่าใส่ตู้เนี่ยลายอย่างสวยเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเอามาให้ดูนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ ค่อนข้างมีหลายสายพันธุ์อยู่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูอีกที ส่วนอันนี้นะคะก็เป็น Tuxedo White นะคะ เรามี2แม่นะคะ ที่เตรียมคลอดนะคะ ก็คือหาตะกร้ามาใส่ไว้ก่อนแล้วหนึ่งนะคะ <laughs> ทุกคน นี่ค่ะ โอเค